สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว YouTube ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โม่ซิ่งปูนด่วนนะครับผม นี่ก็ใส่แป้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลงวันที่เก้านะครับท่านผู้ชม นี่ก็ไปลงที่เดียวกันนะครับ ลาดกระบังประตูสิบนะครับ คือสายบูประตูสิบ เคยแต่ไปแต่ประตูสามกับประตูหกนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ปัญหานะครับ นี่ก็โอ้ยเกือบลืมครับท่านผู้ชม คุมผ้า เกือบลืมนะครับ มาดูวิธีคุมกันเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ข้างหน้าก็เชือกก็อ่า อ่าไก่ ไก่สีคูเหรอครับนะดึงแห้งมาเลยครับ <laughs> นี่รัดทุกต้งนะครับ คือมันสูงนะครับ สูง ข้างหลังมาดูข้างหลังนะครับ นี่นะครับ ข้างหลังก็ คัดแบบนี้ไว้เลยนะครับ โอ้วัยรุ่นวุ่นวายนะครับนี่ เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ เราก็จะเข้าบ้านก่อนนะครับท่านผู้ชมไปวิ่งหินก่อนนะครับ ไปวิ่งหินลูกลังช่วยเสียเกอร์ก่อนนะครับ เพราะว่ามันลงวันที่ เก้านะครับ ผมจะไปตอนวันที่แปดเย็นๆนะครับ เย็นๆค่อยจะเดินเดินทางนะครับ ไปดูกันเลยครับว่าจะได้ขับคันไหนนะครับ ครับ อ่าวิ่งลูกลังช่วยเสียเกอร์นะครับ นี่ รถสองกำลังจะมานะครับนี่ นี่กำลังจะเข้าไปใส่แป้งนะครับนี่ รถผู้รับคุณอีกคันหนึ่ง แล้วก็ผู้รับเหมาก็กำลังจะมาแล้วครับ เราก็พร้อมเดินทางนะครับท่านผู้ชม ครับไปเจอกันที่บริษัทกันเลยนะครับ เราจะไม่ไปนะครับ เราจะ ล่องวันที่แปดตอนเย็นๆนะครับท่านผู้ชม ไปรับจ็อบก่อนนะครับ เออ เจอกันอยู่บริษัทครับถึงบริษัทกันแล้วนะครับ ถึงนานแล้วล่ะครับ อ่านี่ก็ยิงยางออกแล้วนะครับ จะมาเปลี่ยนยางแปดเส้นนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าเปลี่ยนทีละสองเส้นนะครับ เพราะว่ารถหนักนะครับ จะแกะออกประกอบด้วยนะครับ ถึงบริษัทเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม เปลี่ยนตัวแม่นี่เปลี่ยนหมดเลยนะครับ เปลี่ยนหมดเปลี่ยนหมดนะครับท่านผู้ชม ผมก็ตึงสเตย์เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม นี่ เดินดูรอบๆกันหน่อยนะครับ ผมจะออกพรุ่งนี้เย็นๆนะครับ เย็นๆถึงจะออกนะครับ ถ้าร้อนก็ไม่ออกนะ <laughs> พูดไป คำเย็นๆแหละครับ ประมาณ สามโมงสี่โมงนะครับท่านผู้ชม นี่ แกะออกแล้วสองเส้นนะครับ ช่างก็ทำคันนี้ด้วยนะครับ คันนี้ก็ ถังใหม่ครับ ขาถังหักนะครับนี่ ขาถังมันหักนะครับ เนี่ยคนขับรถก็ทำช่วยช่างนะครับ นี่น้าทองแดงคนขับรถนะครับ ก็มายัดงัดยางออกให้นะครับ โอ้แฟบบ่ถึงเด้อครับนี่ แฟบบ่พ่อครับ เนาะ
หัว
โอ้ นี่นะครับ คนขับรถก็งัดเป็นนะครับนี่
อืม
ภาษาเป็นบ่ครับนี่ สร้างบ่อยู่นี่เปลี่ยนเองเล่นบ่ครับนี่
นั่นนี่คือหรอ เรียนไปเชื่อ ถ้ามันคำ
<laughs> ซ้ำมันคำ โอ้เรียบร้อยนะครับ
กินเงินเดือนเพิ่นแล้ว
ฮะ
กินเงินเดือนเพิ่นแล้วเฮ็ดซะมันคำ
โอ้ เว้าแค่ กะเฮ็ดรถเจ้าของซอยกันนี่แหละครับซอยก็สร้างเนาะ สร้างยิงไห้อยู่ เลยว่างงานครับ งัดยางซอย
ถามว่าให้มันมาเฮ็ดของข่อยก็สิบ่ได้
มาแล้ว
ต้องแลกเปลี่ยนว่าซั่นโอ้
คิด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 ฮอดลงโหมนบ่ครับ คิดฮอดลงโหมเลยบ่ผมมา มีมีแผนหยังหรือเปล่าครับ
บ่ล่ะ
แต่ว่าก็ไปจอบเบิ่งนะครับอยู่โรงอาหารนะครับ
โอ้ไปดูอยู่ดิ
บ่สังเกตได้ไปสังเกตได้ครับ
มันนั่นนั่นอยู่
โอ้แฟบบ่ถึงเนี่ยเนี่ย โอ้แฟบบ่ถึงครับแฟบบ่ถึง
สักหน่อย
แฟบหน่อยเกินครับ
บ่เมือนเลยเนาะ
แม่นครับ ทมน้ำลายใส่ยันหน่อยครับ <laughs> นี่นะครับท่านผู้ชม ผมก็ เอาสิบล้อ จะเอาสิบล้อไปลง หินลูกรังอยู่กาฬสินธุ์นะครับ เนี่ยผมก็ตักเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขับแมคโครตักเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม พร้อมที่จะไปนะนี่ ตักเสร็จแล้วนะครับ หน้างานอยู่กาฬสินธุ์นะครับวันนี้ก็ขับสองคันนะครับขับแต่วิกเตอร์นะครับ ว่าจะไปเอาหินอ่า ว่าจะไปเอาหินอยู่นะครับแต่ว่า อ่ารถเยอะนะครับกลัวไม่ได้หินนะครับกลัวได้หินวันที่แปด ค่ำเกินนะครับ ก็เลยไม่ไปนะครับ ก็มาวิ่งวิ่งหินลูกรังดีกว่านะครับท่านผู้ชม ก็จะขับสามสี่สี่นะครับ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ เหมือนเดิมนะครับ หางไม่รู้ว่าจะเสร็จวันไหนเนาะหางคันนี้ จวดจ้าดนะครับ ไปกันเลยนะครับท่านผู้ชม แมคโครก็ แมคโครก็ขับ ขับเอง ตักเองเทเองครับ แต่ว่า หากินเขากันครับวันนี้ ให้ช่างเปลี่ยนให้นะครับ เปลี่ยน ยางไว้ให้นะครับ แต่ว่าตามที่จริงไปก็ได้นะครับ แต่ว่ามันเอ่อเผื่อมันยางตรงยางแตกนะครับ อันตรายนะครับ บางโคลนแตกอย่างนี้เนาะ เสียหายบริษัทอีกนะครับดีอ่าเปลี่ยนเลยดีกว่านะครับ เพราะว่ามันก็ใกล้แล้วนะครับท่านผู้ชม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ช่องโมซิ่งปูด่วนนะครับผม บ๊ายบาย